น้องมาซอยจุพี่น้อง โอ้คันเทนาสุดยอด บ่ได้บ่กินดิบขอโทษขออภัยพี่น้องมา
เดี๋ยวจะลงมาอีก กินโลกินโล
โอ้ยบีฮะ
จะลงมาอีก
ครับ
กินโล
อืม ผักแพรวเนี่ยผักแพรวอะที่ลาว
กินหากินหา
อืม
พูดหัวในแกะ
ไปเลยแม่
เออนายกมา
อืม แจ่วข้นขนาด
อีลงทางนี้แหละ
เอาเลยเลย อืม
ตับหวาน โอ้แจ่วข้นขนาดพี่น้องอืม อืม
โอ้ย
ฮะ
สัมภาษณ์ดีหัวปวดนั่น
อันนี้จะคือบอกเอาเนื้อตัวตัวหนามาลาบเนื้อ
แจ่วข้นๆปลาโถ่แจ่วข้นขนาด
ไม่ได้ดู
ให้ละแก้วเจ้า
อืม
เฮ้ยโอ้ยแก้วเจ้า
อืม
นี่บ่
อืม
อันเออนายกมาทีหลัง
ถ่ายไว้ครับ
จะไปเอาอย่างอ่ะ
ตับหวาน
อืม
อ่ะ
คือบอกเนื้อตัวหนามาลาบ
อื ม
เอออะไร
เนื้อตัวพิเศษอะไรได้เลือดก็มีนะ
เออมีอะไร
รวมพลัง
มาลาบกิน เนื้อตัวเอาตัว
อืม
อืมโอ้ยค่ะ
อืมไม่ถูกนี่
พี่น้องมามามา
อันเทน่า
กินน้ำคนหนึ่งบุฟเฟ่เด้อ
เปิดท้ายเลยพอดีเปิด
ให้คือบ่มากินนำกัน
ข้น
นี่นะนี่
ยังไม่รู้บอก
อืม
ให้ยุ่งเออไปที่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ้อยข้าวเหนียวอืม
เออนายกมาที่ ไปให้
อายุมเราอยู่เทิงเราบ่ลงมาหน่อยอายุมค่ะ
เออมาแล้วเออมาแล้ว
อายุ ม
อืม
มาได้กินข้าวได้อายุม
มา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 
อืม
มุตตามาจะมากินน้ำนี่
อืม
อืม อาหารมาแล้วบัดพบนี้ว่าใส่ละบัด
ตามมาที่เดี๋ยววะ
ย่างอีก อะไรสอง สองครึ่ง
ตับหวาน
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเลย
อืมหนูละ
หวาน มา อืม
มาเด้อ
อืม
มาเด้อ ให้มาละจะติดบ่ มาละไอ้พอ
ยิบหายโทรศัพท์เลย
อืม
เอาแม่วันกับผมมาเนาะ
โอ้กินเนี่ยนี่กินเนี่ยมันจะ
สามวิอะไรบ่ ว่าสามอะไรบ่
วัน กับเสียลุก
อืม
ว่าไปมามามา
มาพี่ริว
พอแล้ว
นะ อืม โอเคพี่น้อง